ถ้าผู้หญิงกางเกงในออกสีเหลืองๆเป็นเพราะอะไรเหรอคะคุณหมอเกิดจากอะไรได้บ้างคะ
มีตกขาวค่ะ มีตกขาวแล้วก็ตกขาวนี่ก็จะทำปฏิกิริยากับกางเกงนะคะ
<chuckles> ค่ะ
ซึ่งบางทีเรามี
อืม
ซักผ้าเรามีการใส่น้ำยาต่างๆนะคะ อาจจะมีแป้งมีส่วนผสมหรืออะไรเนี่ย ก็จะทำให้ตกขาวเนี่ยมันจะเห็นเป็นคราบบางทีจะเป็นคราบสีเหลืองนะคะ ดังนั้นสรุปว่าให้ให้สังเกตกางเกงในนะคะ
ค่ะ อืม
เราไม่ควรจะมีคราบติดกางเกงในหรือก็มีได้นิดหน่อยนะคะ แต่ถ้าเกิดคราบสีเหลืองเยอะนะคะ บางคนบอกว่ามันกัดกางเกงในด้วยคุณหมอ คือกางเกงในเป็น
อามันเป็นรูอย่างงี้เหรอคะเห็นมีคนถามเหมือนกันมันเป็นรูเล็กๆๆๆมัน
เอ่อ เป็นรูพรุน
ค่ะ
พบแพทย์ค่ะ ตรวจภายในเลยค่ะ ส่วนใหญ่เป็นเรื่องของตกขาว ซึ่งมีภาวะเป็นกรดนะคะหรือเป็นด่างมากที่ทำให้ขัด
อา อืม
ขัดเนื้อผ้ากางเกงในได้นะคะ
แต่ทีนี้คุณผู้ชายอาจจะไม่เข้าใจพอเห็นคราบสีเหลืองที่ชุดชั้นในโดยเฉพาะกางเกงในของคุณผู้หญิงเนี่ยอาจจะมุ่งไปทางว่าอุ๊ยไปแอบมีอะไรกับใครมาหรือเปล่าและอสุจิมันอาจจะไปแปดเปื้อนอย่างนั้นไหมอาจจะเป็นลักษณะอย่างงี้ได้มันเป็นไปได้ไหมคุณหมอ
โอ้ใช่ค่ะ ก็น้องตั๋งก็คงเห็นจดหมายที่ส่งมาที่ Churakchuroslive เนี่ยนะคะ เดิมก็คือ
ค่ะ
ตรวจกางเกงในเมียทุกวัน
<chuckles> ค่ะ
ถ้าเจอคราบนี่ก็ไม่สบายใจหาว่าไปมีช่วงมีชู้นั่น จูงมือกันไปพบแพทย์เลยค่ะ
ค่ะ
ตรวจดูนะคะ เพราะคราบพวกนี้ แล้วบางทีดมด้วย คือชลีเจอที่เขียนจดหมายมาถามนะคะ
อืม
ว่าสามีดมดูทุกวันว่าพระเจ้าช่วยก็ไม่มีความไว้วางใจกันเลยนะคะ ก็จูงมือมาพบแพทย์เลยนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร